bye mm -hmm. เปิดคลิปเข้ามากก็เจอมมกนาม,มานี่มันนางเสาอ,อยังว่วอยู่นีิโอ้ยนาะจะมันจะมีความสุขมีความสุขหรือเสาวะโอ้โหนางโคตรซิวเลย มาทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็พกเพระอิญว่าเงินมันหลายเกินนะนะออเงินถืออยู่อ่าสามแสนหนึ่งหมื่นกว่ากนี่แหละแต่สำหรับเกมนี่ทุกคนเนาะหลายคนที่ว่าขเขามาเบิ่งคลิปนี้กันนะจะเห็นไปแล้วอยู่ในต้นเกมอ่าต้นคลิปซะเออโมเมนต์ตอนเกมอยู่ในต้นคลิปอ่าก็น่าจะเห็นไปแล้วทุกคนสำหรับกุศินลินโหนนันโมเมนต์เบนหนึ่งลินเด้ออ่าพระอิญว่าไปเห็นคลิปอยู่ในอ่าอยู่ในทิกตอกนี่แหละโอ้โหเขาลินโหดเป็นโหดเลยทุกคน อ่าเฮากับบอไดร์ลีลทุกคนนะจัดไปตามคำขอ FC เลยเอ FC พิ่นเมนมาบอกว่าอ่าอยากให้ลินกุซิออนในเบิงเฮากับจัดไปเลยทุกคนเนาะบอกเลยว่าบอกเคยลินจักเถื่อซาเลกุซิออนเอาเป็นว่าเขามาเฮากับมาซื้อเลยทุกคนนะสำหรับตัวละครนี่และสซานเลินสู้ทุกคนเบิงก็บอกเลยว่าสู้ก็จะเป็นากรลินครั้งแรกของเลาคือกันทุกคนเฮาก็จะจัดแบบครั้งแรกคือกันและสซาับกุซิออนนี่ก็จะเป็นครั้งแรกคือกันทุกคนเนาะอ่ากากบวกก อย่าลืมให้กำลังใจกันกดไลค์กดแชร์นะกาที่ว่าส่วนนี้จะมาจัดในตาคอมคอที่วะข้อมมาพยายามให้ลินตัวได้กับสมัติขอมาไหลเพิ่มเงินว่าเงินมันไล่เกินนะเดียวอาจจะไปซื้อตัวละครตัวที่ว่าคนที่ว่าอยากให้ลินนะนะเออฮาวบอลลินจักเถื่อแต่ว่ากาสิซื้อมาปุ๊บแล้วก็ลินให้เบิรงนปับเลยอ่าโบเดโซ่ข้อมโหดทุกคนแต่ว่ามาโซ่การลินฮิโร่ใส่ไว่อย่างไงเออโซ่ข้อมกากว่ายังไงโบเดนโหดแต่ว่าเนนตามค้อมคอเอฟซีทีคอมา เอาฮะเมื่อเขาซื้อมาแล้วปุ๊บทุกคนเอากะกดเข้าไปเลยทุกคนฮะสลับเกมนี้อยู่นะครับสแต่เผอิญมากดมาตาแหลกกมาเป็นทางอิซูซินที่แบบว่าโอ้โห้อฟาร์มก็มายฟาร์มเลยกำเป็นฟาร์มไปสองเลยแต่ว่าสลับสกินอิซูซินนี่กะโอ้โหงามเป็นงามทุกคนฮะนาจลินโหดอยู่เออบุรีธรรมดาเลยสลาผู้นี้เอาทุกคนกะเกมนี้ว่าแอบลินครั้งแรกเลยยังบ่พอทุกคนฮะซ้มมันยังมาฟาร์มสองอีกบอโห้วันสิเกิดหรือจะเป็นเธอใดทุกคนกะ อ่ะมาเบิงน้ำกันเนาะแต่คนอาาหาว่าเกมนี้อันนั้นเดียวเกมนาฮมาต่อกันแบบหลินข้อแก้ตัวอีกเกมที่สองทุคนอ่ะเดียวอ่ะข้อฟาร์มกันเลยทุกคนเนาะแต่ว่าบอกอีซินบอกให้ฟาร์มแต่มันก็คือนจีบไว้แหละทุกคนเนาะเออมันก็ขึ้นจีบได้แหละเพราะว่า เราเลนไปเลยเอ้ยแต่ว่าฟังโก้มันแม่นยังว่าเออจะมาปวนอีกวะนี่โอ้โหมาปวนหมตัวเองดีแต่เราดึงบบถือตะกีนนะท้าดึงถือนี่กะโอ้โหโดนแน่นอนตัวนั้นโดนดาแน่นอนอ่าหลังกนกัดนก็บอกยีสิ้นว่าขอฟาคนเดียวบอท่านแล้วเราได้อ่าบับม่วงไปแล้วทุกคนจังวานี้อ่าเดี๋ยวขอฟาร์มไปตามเป็นตามเกิดทุกคนนะบอฮูหว่าสิเป็นจะไดทุกคน,นสลับการใส,ส่สกิลนี่บอกเลยว่าใส่โบเป็นเลยทุกคนฮู้่หใส่สกิลหนึ่งกรอบด้วยสกิลสองแบบ บอฮูหเลยนะทุกคนบ้ฮู้จังวาเลยแต่มีแต่ว่ามีสกิลตัวแรกขัสิกดไปตามหมู่หมู่ตามสกิลเลยทุกคนน้องแบบบริษัใส่อัเนี่ยว่าเขาเอินแบบบริษัทเ,แบบเทคนิคในการลินเลยใส่ไปตามมีสกิลซะไว้ง่ายมาจังหวะทุกคนเนาะสกิลเขามาเปิดสกิลซองเข้าไปแบบโอ้โหมันกระไดอยู่ได้ทุกคนก็นถือว่าว่างสกิลสวยอยู่ได้ไปแล้วคิวแหละทุกคนเนาะสำรับเฮาแต่ว่ามาจังวานี่คุซิออนทุกคนโอ้โห มันจะเกิดเลยเออยินยินยินทุกคนบอ,อ้กุซิออนกุซิออนว่าสิด้เก็บยินไปนะเขาไม่แต่ว่าอบไดาทุกคนเอาเป็นว่าเดียวอ่ามีโอกาสนะจึงคอยจัดไปแต่ว่าตอนนี้นโอ้โหสิด้ยซองนาทีแล้วเลเวลยังเลเวลซอยู่อ่าปกติแล้วหฮาฟ้ามีหนึ่งนาทีครับ30ำสิบวีนี่นะจจไดเลเวลซีแล้วทุกคนอไทฟฟ้ามก็ได้เลเวลซีแหละช่วงนี้จะว่ามาจังวานี้ทุกคนโอ้โห เกือบไปทุกคนเกือบเก็บไปได้แต่ว่าบบได้ทุกคนตอนนี้ดาเมจยังมุดแทงถามว่ามีอันตีตะกี้เนี่ยนาจะเดียบลอยแน่นอนมัจังหวะนี้มาจัดเขาออดัตทุกคนกำลังได้เลเวลสีแต่ว่าออดัตนี่กะเลเวลสามอยู่จังหวะนี้ออดัตเขามามีทั้งยินอีเขามาจังหวะนี้เปิดตะกี้หนึ่งตะกี้สองตามโดยอันตีจังหวะนี้ฮุบเขามาทุกคนโอ้โหเสียดายแต่ห้องฮุบูปเป็นแต่ว่าก็เกือบเก็บไปทั้งสองตัวทุกคนจังหวะนี้ว่าจะได้ยินสีหลอดหรื้อบอโอ้โหแต่ว่ามีทั้งเมลิซาเขามาจังหหหวววววะะะนนนนนีีีีี้้้้้ขออออออบบบัััฟฟฟถาาาากกกก็่่่่่จดยูแแลทุคตตงโโเไป แต่ก็น,นาเซได้ตะกิ้น,นาจะเก็บได้ทั้งสองตัวอยู่แล้วทุกคนโอ้โหบอกเป็นยังทุกคนเนะาะก็ถือว่าอ่ะพลาดโอกาสไปก็ถือว่าวางสกิลบเป็นซาแตาหาว่าเป็นคนที่แบบว่าอาลินโฮดนี่อาจจะเก็บได้ทั้งซวงุยเก็บได้ทั้งสองก็เป็นตะกี้นี่โอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้โดนทางกัปันอลรหนันดอว่าพังมืออลรหนันทางบาดังทุกคนจําเป็นตัดสงตีกดออกมาเลยแต่ว่ามาจังหวะนี้มาเจอกับเมลีซาอทุกคนโอ้โห มันอยากเกินนด,ดีะทุกคนนะเอานี้ไปก่อนทุกคนระวังสกิลโบเป็นแต่ว่ามาจังหวะนี่โดนพอมือโขละหันตบเข้ามาโอ้โหเกินนะทุกคนนะเอาเดียวเดียวเดียวนี้ก่อนเอาตัดมาจังหวะนี้ทุกคนมาเจอกัะจังหวะนี่เปิดอันตีเข้าไปจังหวะนี้ได้โอ้โหมาฮุบถือคลิปทุกคน,นมันเป็นไปได้จังไดโอ้โหเกินเบิ่งนี่ทุกคนวางสกิลบอกเลยว่าโบเป็นเลยทุกคนเอานี้นีจังหวะนี้มาเจอกับยินอีก ยินว่าจะได้ยินคอยคอยคอ,อนี้ได้หรือบอจังหวะนี้ยินยินใจเย็นเยิน,ยนโอ้โหแต่ว่าจังหวะนี้ออดัดกับบิ้นมายินจําเป็นต้องใส่อันตีใส่กับเ้าเียับลอยเลยโอ้โหโคตรชวยเลยตะกี้นะเจะเก็บไปได้อยู่แหละทุกคนสหรับมิลิซ่าทุกคนแต่ว่าอือใสชิกี้พุเป้นเอาไว้ยังไงก็คือมาแอบคังแหละทุกคนจัดหายตามคำขอซะถต่ว่าปฏิเสธคำคอเอฟซีไปได้ มาจังวานี่ว่าจะได้ทุกคนน้องเขามาจังวานี่เก็บไปทั้งซองหรือบอยจังวานี่เดี่ยวลอยทุกคนโอ้โหใส่สกิลโม่วม่แบบอืบอดายตั้งใจเลยทุกคนแต่ว่าบอู้หว่ามันเก็บไปซองได้แนวใดทุกคนแต่ว่าวางสกิลกระสุนอยู่ได้ตะกี้นี่แต่หาว่าแซงเฮ็ดคือเก่าคือแบบตะกี้นี่คือชิบะไถ่พอเปลี่ยนมาจังวานี่ทุกคนเนาะกดสกิลหนึ่งเข้าไปเปิดอันตีขึ้นเออบอมันเปิดสกิลสามถูกไหมอันตีทุกคนเขาไปจังวานี่ชิบูไตหรือบอยทุกคนโอ้โหกระสุนอยู่ทุกคนแต่ว่าโมแตกจังหวนี้โโอ เป็นทางจุลงที่ว่าเก็บไปได้ทุกคนสาลาวมีลิซาทุกคนแต่ว่าอาจินพลเร่มากกับพระท่านแต่ว่ามาจังหวะนี้มาแย่งเตา่าเขาไปจงังหวัดนี้เขาสิเก็บได้ทุกบ่จังหวะนี้เดียบโล่ทุกคนฮุบกรบโปเป็นจ้ำแต่ว่าเออมันหยดม, <c oughs> ม,มูมันหยดมูมันหยดมูเฮาทุกคนทมูเฮาอ่าขาเกือบจะแตกอยู่แล้วแต่ว่าเฮาไปลาดคิวหูซะว่า,าวยัางไงมาจังหวะนี้ขอเคลียร์เลนกลางก่อนทุกคนเนาะเ <c> อ <oughs> คกิบปลากะหรือว่าบัฟนั่นเองกืบโดนทางอิซูซินเอาไปหมดแหละเดี๋ยวตี คิปเอาซะ,ะคิปเลดเอาซะแต่ว่ามาจังหวันี้คนนันยินดักย่นี่อยู่โอ้โหมันอยากเกินในที่เขเปลแปดก็เวลาิแต่ว่ายินกับเฮ็ดบ้านเจี๊ยบเลยเพราะว่ากุญเช่นเป็นปตัวที่ว่าบ้างอยู่แล้วทุกคนอ่าเดียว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 อ่าปล่อยให้เราขาไปก่อนตัดมาจังหวันี้ทุกคนว่าจะได้เขาตรงขาอาดัดห้ได้จังหวันี้ออด์ดส,สีนี้ภาษาจังหวันี้ที่ได้แต่ว่ายินเขามาอีกคือเก้าทุกคนโอ้โหเดียบหลอยเลยทุกคนมันอยากเกินอดี โอ้โหแถวว่าวมียินตะกีนน้นห้านาเจ็บกระไดแบบฟิฟีๆเลยแต่ว่าสุด้ายแล้วกับบออดว่าและยินมันแห้งเป็นแห้งเลยแต่สุด้ายแล้วอีสูซินเขามาเอาดาฟาดเข้าไปเดียบร้อยเลยเป็นไทยอีซูซินที่ว่าเก็บไป มาตอนนี้เดี๋ยวหาคิวเลยทุกคนว่าหาคิวใต้สีทุกคนมาเจอกันอยู่เล่นลมอีจังหวะนี้เปิดสกิลสองเข้าไปจังหวะนี้ตามอันตีสกิลสามนี่เองทุกคนโอ้มันติดปากโบเมนอันติอ่าว่าง่ายๆคือสกิลสามนี่เองทุกคนเนาะเดี๋ยวมาจังหวะนี้สกิลบมีทุกคนจะเป็นตรงทอยออกมาก่อนออดาร์เก็บฟรังโกไปจังหวะนี้โคกดสกิลหนึ่งกับไปตามตัวสกิลสองจังหวะนี้เขาฮุบเข้ามาจังหวะนี้เดียบลอยทุกคนโอ้โหมันว่าเก็บมาแบบงงๆหรือว่าได้คิวมาแบบงงๆนั่นเองทุกคนนนเเาาะะไไดด้้้แบบบบ่่ตัังใจกกสิลลมววๆย ครั้งแรกเลยตาแหลได้ซื้อมาปุ๊บแต่ก็ลงมาลลีเนี่ยทุกคนเ,เ,เบิ่บงเลยเออบมไดลไปฝึกสอบโมเดลยังเลยทุกคนบอกเลยว่าว่างสกิลแบบมัมวๆเลยเอามาจังหวะนี่ไปได้โอ้โหยิ้นเกียบร้อแล้วจังหวะนี่จังหวะนี่เข้าไปในเลยทุกคนจังหวะนี่โอ้โห,โโหมันอยอะเกินี่เดีย๋ยวโนนปอมยิงเดียบลอยทุกคน โอ้โหทุกคนเอาแม่งโคดร้อนทุกคนบอยากซีว่าตัวเองเลยทุกคนแบบแม่งโอ้โหมันเป็นประดัจะได้วะเอองูเข้าไปในปอมือกูอะมืออาสี่ะอีกทั้งทั้งที่หลดมากใหม่ๆนะเอามาจังวะนีีกดอันตีเข้าไปทุกคนเออบ่อในอันตีทุกคนจะคิดซองเข้าไปจังวะนี้ไปติดโอ้โหติดตะข่ายของทางเมลิซาทุกคนเอาติดกำแพงเลยออกบ่ได้เลยตะกี้นี่เดียบลอยเลยไปทางยินที่ว่าเขามากับปันยัดกับคุมตาเฮาไม่แต่เดียบลอยเลย โอ้โหอย่าเกินอันดีทุกคนอ่ะบอกเป็นยังไงทคนตัดมาอีจังหวะนี่คนตัดเอาแต่ต้นบวกกันนี่แหละเข้าไปจังหวะดที่ฮุบได้หรือบอทุกคนฮุบเป็นหรือบอจังหวะนี้ว่าจะได้โอ้โหยังบ่ได้ฮุบสกิลแซมทุกคนสท้่สไตล์ก็เรียบร้อยก่อนโอ้โหมันจะเกินอันดีเฮ้ยร้อนร้อนใจเย็นใจเย็นหลอดฮึมอยากอยากจะซื้อดอกหลอดเฮ้ยแต่ว่าใครเฮ็ดเฮาแห้งเป็นแห้งเลยเฮ้ยแต่ว่าฟรังโก้โอ้โหไปยังตะกีในโดนทเมลิซาเก็บไปเเต่ว่ามาจังหวะนี้เมลิซาออกมาทุกคน จะได้จังหวานี่เข่าไปเปิดสกิลสองก็ไปเรียบร้อยทุกคนบาดเดียวเรียบร้อยเลยโอ้โหมันเลื่อมมาแห้งเลยทุกคนบอกเลยกุสิออนเท้าลินเป็นนี่เป็นตัวละครที่แบมแมงคูแห้งเลยถ้าหากว่าวางสกิลเป็นแต่ว่ายอมหาบเป็นตัวหนึ่งวางสกิลโบเป็นทุกคนแต่ว่ากัยอมหาของอาดามมีดของอันนี้ทุกคนกุสิออนนี่ยอมหาลีว่ามันแห้งจริงทุกคนมาจังหวะนี้ยินเข่ามาทุกคนแต่ว่ามีทางออดัสแล้วก็อาอันนี้อยังว่าซื้อมันวะเออลืมซื้อแหละอยังว่ากินเบียเออกินเบียแหละ อย่างกินีเวียอยู่ทต่ว่าจะว่ายินออกมาจังหวะนี้เอาฟรังโกบด้แต่ว่ามาเอาได้ยินนอกซูซาเลอิซูซินเขามาทุกคนโอ้โหเดียบรล่อเลยเฮากับบด้คิวเลยแบบยืนเออเลยมาอาจัดมาจังหวะนี้คนเอาบาบอยู่ดีๆอยู่ทุกคนนั่จังหวะนี้บาดังเขามาทุกคนมาเบิร์นกันจังหวะนี้จังหวะนี้บาดังออกไปซ้ายแล้วมีทางมิลิซาเขามาจังหวะนี้กดสกิลหนึ่งถือสมควรลยโกดเขาไปจังหวะอยู่ในตรงตีนทุกคนแต่ว่าแม่งโคตรโอ้โหเดียบหลออเลยทุกคนถามิลิซาตัวเดียวนี่เฮ้าหน่าจะเก็บปบดายยัง แต่ว่าก็เรียบร้อยไปมามาเบอร์หนึ่งการจังหวะนี่ต้องออดัตเก็บไปทั้งอมอดโคบมาทุกคนเอามาเบอร์หนึ่งกันจังหวะนี้เก็บไปได้ทุกโคตรสกิลเข้าไปฮุบก็ได้งามอยู่ทุกคนแต่ว่าเก็บไปได้ทั้งอะไหนาทุกคนได้ยินแต่ว่าเสียดายออดัตมีกอขึ้นสี่มันเองทุกคนโอ้โหถา้าบมมีกอล์คืนสีาาน่ขนาจะเก็บไปได้ทั้งสองแบบสวยงามเลยบอกเลยว่าการกดสกิลตะกี้นี่แบบโคตรมัวเป็นมัวเลยบ่ได้กดแบบตั้งใจนะกดแบบตามเป็นตามเกิดไปแต่ว่า เออมันก็วางสกิลสวยอยู่ได้แหละแต่ว่าสุดท้ายแลยก็ได้เก่าคิวใต้เจ็ดซอยหกทุกคนเนาะโหสาหรับแต้มกับคะแนนเข้าก็ได้แต่หกจุดอสามเองมาหลังจากนั้นเข้ากับเขามาโหมดฝึก้อมทุกคนมามาสอมสกิลกันก่อนทุกคนเออเพราะว่าตะกี้นี่มันบ่้ซ้อบนะเออเดี๋ยวมาสอบใหู้หวิธีการุกสกิลก่อน อา้วิธีการฮุบสกิลก็คือควางสกิลหนึ่งปให้ถือทุกคนคว่างสกิลหนึ่งปแล้วก็สกิลไปปุ๊บแล้วก็ใส่สกิวซ้อนใส่สกิลสามแล้วก็กเปิดอีกสกิลซ้อนทุกคนจะใส่สกิลหนึ่งถือแล้วก็เข่าไปแล้วก็ฮุบในบาทดที่เราเดือบลอยเลยทุกคนเออตามที่เฮาคิดได้แต่ว่าเฮาลินเนีมันก็คอยบุเป็นไป้าได้ทุกคนเอาเอาไปมาทุกคนมาเบิรงนกันอีก่อนทุกคนมาเบิรงกันวางสกิลของเฮาก่อนถือว่ามาฝึกซ้อมก่อนเพราะว่าอ่เาเกมแรกนี่กเฮาซื้อมาปุ๊บแล้วเฮาเเเข้าไปลลยยยนนะก็มับ่่คอวางสกิลถือปานดจ้ะะเพราาว่ลิินกูสอ่อนเฮาต้อง อาหูเทคนิคในการวางสกิลของมันเพราะว่าสกิลของมันบุคือตัวละครอ,อื่นนะนะเออเดี๋ยวขอฝึกสอบกันก่อนทุกคนเนาะเดี๋ยวไปเจอกันเกมที่2หลังจากที่เขาฝึกสอบแล้วทุกคนนั่นจะเป็นอย่างใด Warming Off with you! Bullishness <laughs> can cost lives. On my word, now! <laughs> Off with you! The fun part. Off with you! Killing spree. Quicker than I. F That's it. it. มามาคอแก่ต so like like ัวคดีสลาบเกมที่สองทุกคนนะสลับเกมนี้เข้าก็ได้ฟ้ามก็เดียวไปเสียงว่าเกมทีเดียวนี่กัถทอวว่าฟ้ามซองไปกัคนกลางที่แบบเกิดซ่าซ่าทุกคนบวกเกิดเลยซ่าบอกยังไงอีกอย่างเข้ากับบวกคอยบันไดทุกคนนะครับพุซิออนอ้าทถือว่าหลังจากที่เฮาไปพึกฝนกิริยาหยุดมากกัหูซึกแบบมีความหูคอสมควรทุกคนสลาบการลินนะแต่ว่ากับคนข้างที่แบบบวกเป็นเลยนะแต่ว่ากัต้องมาเบิร์นกันทุกคนสลับเกมนี้ โอเคเขามาเขาจะฟาร์มบัฟแดงไปก่อนเลยทุกคนอสาหรับก <Yeah. S 1> ุซิออนนี่ก็โอ้โ oh, ห oh, เป็นตัวละครที่แบบฟาร์มไปอยู่เฉพาะขนาดแต่ว่าเขาสีอัพสกิลนี่นะเอ้ยเวลหนึ่งในบูมว่าเซอัพสกิลได้ <laughs> <laughs> แต่ว่าเขาเอามาอัพสกิลซองนี่กัน่นาจะถือได้แหละอัพสกิลซองนี่เพราะว่ามันดาเมจมันก็น่าจะแห่งกว่าสกิลหนึ่งนะาฟาร์มมันก็น่าจะไวกว่ามาั เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนไปก่อนทุกคนเนาะเดี๋ยวมาจัดกันทุกคนสลับกูซิออนเกมนี้ทุกคนน้าบอกเลยว่าอืกากเหมือนเดิมโอ้โหตีตัวนี้สองสามบาทก็ตายแล้วทุกคน <S <S อ่าเดี๋ยวขอเลียนกายก่อนแต่ว่าซาเวียทีมเฮาหนีจังเปมนยังออเออยืดเอออยู่แต่ว่ามาจังหวะนี้จอนสซันมาป่วนฟาร์มทีแต่เฮามีจะเกินจังหวะนี้ว่าจะได้จอนสซันบอด้แอมดอกเขามาจังหวะนี้ว่าจะได้โอ้โหใสย่ยิวแบบหม,มัว่วยยังหมวอยู่ทุกคนเดี๋ยวสอบกับคลิปกับยังไปก่อนทุกคนเอ,อ สอบกับคิดตัต้งยังไปก่อนอืมจึงคอยไปสอบกับคนนี่เดี๋ยวจังหวะนี้สร้งสางซาเวียเขากับบุษบลงมาแต่ว่ามาเจอกับซาเวียาพากโขนข้ามเขามาจังหวะนี่บุกไปใส,ส่สก,กิลตอนก่อนโอ้โหแต่ว่า <laughs> มากดสก,กิลซองลงก่อนทุกคนนี่โอ้โหมาบึผาบสาเนก่อนแม่งเป็นไปได้ทุกคนโอ้ยเกิดอะไรทุกคนเลยโอ้โหทุกนนคนน, <laughs> <laughs> คน,นาเสียได้ตะกี้น,นี่ เออถ้าเป็นคนอื่นนี่นะจะได้คิ้วไปเลยทุกคนได้คิว้วง้อมงไปเลยทีเดียวตะกี้นี่แต่ว,ว่ามาจังหวะนี้ลิงว่าจะได้จังหวะนี่โอ้โหหลอดบอจังหวะนี้ขออีกบาทเดียวได้บยโอ้โหยังบอได้คือเก่าทุกคนน้อนถือว่าวุ้ดวีดไปจักหน่อยเอง <Yeah. S 1> โอ้โหไปหอดไซแลวจังหวะนี้ทุกคนเอามาอยู่นี่บอจังหวะทีเดียวโอ้โหบอมีสกิลทุกคน อ่าถือว่าเราหลอดไปเดียวเจอกันไหมเออสลับยิ้นเออโมเมนต์ยิ้นลิงลิงมาตัดมาจหวานี่ทุกคนวานจะได้ยูโรล่าเขามาจหวานี่สกิลสองบาทไปฮุบเข้ามายางสวยงามเลยทุกคนโอ้โหโูซึ่งว่าเกมที่ซ้อนนะครับหลินว่างสกิลกับโหซึ้อแบบอแตกต่างกันแน่จัหน้อยทุกคนโหซึกแบบโอเคขึ้นแน่ง่ายก็คือโอเคขึ้นแน่อ่าหูซึ้อตีแบบอม,มันก็นดีกว่าเกมที่แล้วซะอ่าว่ายัาง่ายก็คือการใส่สกิลก็ดีกว่า แต่กระต้องรอที่ตาเบิงมาจาางมังหวะเนี่ยมาเจอซาเวียที่คนเก่ามาจังหวะนี่ว่าจะได้สิรอรหรือบอซาเวียเขามาจังหวะนี่ฮุบเขายางสวยงามเลยทุกคนโอ้โหเจอใบมีดอาบหญ้าพิดนะทุกคนเอามันเดียบลอยเลยทุกคนมันจะเกินอะไรอ่าถ้าหากว่าลินกุซิออนโหดอืมถือว่าซำนานไปกว่านี้ซาเดียวจะอ่าบปลินหายอยู่ในแรงหันเดียใช่ว่ามันเจอากาซิคกคาซิกกับบนอ่าบอสได้คาซิกนี่ก็คนลินคือกันอะไรวะเออตามแต่ว่าซิกจับมาตามใจหมักใจสอบนั่นเองอืม อ๋อยังไงอ่ะตอนนี้การเดียวฟาวก็ไปก่อนทุกคนทอ่เกมนี้เกิดแน่นอนทุกคนตอนนี้ได้สองคิวไปแล้วทุกคนมาจังวะนี้วาจะได้จอนซันครับกินิเวียคือเกาอ่าทุกคนเขามาจังวานีได้จอนซันขอหุบเขาไปจังวะนีโอ้โหแกช่วยง่ามทุกคนแต่ว่าสุดท้ายเลยก็บอไดคิวแต่ว่าเป็นทั้งอ่าออดาเฮาบินเขาไปจังวะนี้วาจะได้คอกได้หรือบบจังวะนีสาหรับแ่งจอนซันจะว่าีห้หุบเข้ามาโอ้โหโบไดทุกคนถือว่าเป็นทั้งซีซีี่ว่าเก็บไปคือเก่าทุกคน อ่าจะในจังหวะนี้ทีมเฮาสิจัดกันในปอมเลรูโบโอ้โหนาจะโบได้ทุกคนเดี๋ยวถอยก่อนจังหวะนี้อ่าเดี๋ยวถอยลงมาเล่นกลางก่อนแต่ว่ามาเล่นการจังหวะนี้ว่าจะได้ซาเวียจังหวะนี้โอ้โหว่าเกียบกดสกิลสามเข้าไปอีกแทงสกิลหนึ่งสกิลสองเข้าไปแต่ว่าโอ้โหโบได้คิวเป็นทางซาเวียพายเฮาที่ว่าเก็บไปคือเก่าทุกคนโอ้ยนาจะหายเฮาเลยแหละคิวตัวนี้นี่แต่ว่ากันยังโบได้อยู่อ้าวบอกเป็นยังทุกคนนะที่ว่าให้ซาเวียทีมเฮาเกิดซะเล่าลัดได้ก็ลัดไปซะ อาเดี๋ยวฝากกันก่อนฝากกันก่อนทุกคนนย่ามาฝากกันก่อนใจเย็นๆอ่าลืมฝากสองนะทุกคนไพที่ว่าเขามาเบิ้งแล้วทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใน่เด้อเป็นกำลังใจอ่าถือว่าไพที่ว่ามาคอนเทนต์ตัวใดอย่าให้ลินตัวละครใดโอเคเดี๋ยวจะมาจัดให้ทุกคนแต่ว่าบอหับประกันความโหดด้วยว่าบอหับประกันความอไอขี้วะซะว่าไงาแต่ว่าเซรีนให้ ตามใจแต่ว่าบ่โหดไ <c oughs> วยัางายคือมาจัดไหนตามใจจะสุดแต่ว่าบ่โหดมาจังหวะจะได้ยุลล่าเขาไปจงังหวะนี้เดียบลอยทุกคนโอ้โหเดียบลอยเลยจังหวะนี้จอนซันเขามาโอ้โหห้าส,สิรลอดดื้อบอจังหวะนี้โอ้โหหลอดมาได้เซยทุกคนเกือบเดียบลอยเลยทุกคนแต่ว่ากะเกีอยบรับแต่กลับมาได มาจังวะนีจอรสันบอทันกับบานบอทุกคนโอ้ยเอาไปจัดจอรสันก่อนจากบาจกดจากใดทุกคนจังวะนีเลือยังน้อยเดียวนนาจะสะกิ้ไปบาทเดียวนนาจะเรียบร้อยเขาไปจังวะนีแต่ว่าโอ้โหเล่าใดมีอ่าเลือดขาวขึ้นมาทุกคนจังวะนีโอ้โหเดียบร้อยเลยทุกคนเอาบอไดเกือบตาให้เราฟีฟ่ๆสัํมแต่ว่ากะชอว่าเขากะหลอดมาไดคือเก่าทุกคนกะหมอบไปยัง <laughs> โอเป็นยังโอเป็นยังทุกคนเรียนจารกันใหม่ทุกคนสลับอันนี้อันนะเอ้ยแต่ว่ามาจังหวะนี้ซาเวียเขามาจังหวะได้ฮุบเขามาอย่างสวยงามทุกคนแต่เสียดได้ทุกคนน้องบดได้ฮุบสกิลซองเขามาใส่สกิลหนึ่งเข้าไปอย่างสวยงามแล้วแต่ว่าสกิลหนึ่งเข้าไปจังหวะนี้เ่ียาบหล่อทุกคนเกือบซาเวียได้คิวไปแล้วแต่ว่าอ่าเป็นทังเฮาที่ว่าขวางสกิลหนึ่งไปได้ทุกคนที่ว่าเก็บมาได้ทั้งซาเวียนะเด็กเราเฮาจะถือว่ามารินกุสิโอเป็นขังแหละทุกคนแต่ว่าโหซึกแบบ โอซิกแบบเริ่มตดตุ้ชิออดแหละต่อไปังฮูวาสิได้อัพกุ้ชิออดลงาหา้ทุกคนเบื้องเรื่อยๆรือที่บอกอต้องรอดที่าเมือนทุกคนอ่า้าฮาวะไพ่าามักให้ขิดินคลิปกุชิออดนี่กาจะรีบคอมเมนต์มาเด้ออยากให้จัดอีพีสองบอรหรือใดหรือว่ามาคัคขีปแบบใดก็โอเคจัดมาเดียวจัดห้ มาจังหวะนี้จอนสันเข้าไปจังหวะนี้เดียบลอยทุกคนเก็บมาแต่ว่าจังหวะนี้ว่าจะได้ทุกคนโอ้โหจำเป็นต้องถอยออกมาก,ก่อนทุกคนเพราะว่ายานทั้งยูโดลาเก็บไปปล่อยให้ทั้งนังยิงเฮาเก็บไปดีกว่าทุกคนเนาะยูโดลาก็ได้นอนตายไปกับจอนสันคือเก่าทุกคน <laughs> อ่าหลังจากนั้นก็มาขอตีบา้าคนก่อนเดขอฟาร์มคนก่อนทุกคนน่าทาเครื่องจับเดี่ยบลอยเลยทุกคนน่าสำหารับเครื่องกับทหารไปนำใส่ได้เดทุกคนเขาบอกเอ้ยโอ้โหกำลังฟาร์มก็จะได้อยู่แล้วแต่ว่าแซวเวียมันแย่งบาไปเฮ้ย โอ้โหสัตว์ <c oughs> อุ้ยขอโทษขอโทษมาจังหวะนี้ซาเวียอีเดี๋ยทุกคนที่เรียบร้อยทุกคนโอ้โหเดีเสยสเอ็ดบอกเลยว่าความสกิลไปสองบาทเดียบลอยแต่ว่าเขามาจังหวะนี้เดินทางมาผิดโอ้โหมาเจอลิงจังหวะนี้ลิงเห็ดนะวานเจียบเลยทุกคนสกิลกับโบมี่เลยโอ้โหเดียบร้อยเลยทุกคนนะคิดว่าโบเห็นลิงอยู่ในนีทุกคนนเขมามเขาไปเจอลิงกันแล้วเอาบัฟเลยทุกคนนเดียบร้อยเลยเอ้าบอกไปยังทุกคนมาเบอร์นั่งกันจังหวะนี้คนที่จอนสันจังหวะนี้โดนอยู่ใน กองตีนของอทีมเฮาจังหวะนี้ออดัตว่าจะไหนทุกคนออดัตสิเก็บป้าได้หรือบอหรือสิถาเบนหนึ่งมาเก็บจังหวะนี้เขามาแต่ว่าลิงเขามาอีกแล้วเดี๋ยวขอเก็บซาเวี่ยงแทนดีกว่าจังหวะนี้โคตรสตี้เขาไปเรียบร้อยทุกคนเออผมไม่นตกพีทุกคนก็ตรสกิลสามเขาไปตามด้วยซองเรียบร้อยเลยโอ้โหมันอยากแข่งเลยทุกคนเอาแสดงกุจิอรอนต้องยอมเหาอว่ามันแห้งเป็นแห้งอะดิ มาจ ates, ังวานี่ว่าจะได้ดิงดิงเอ้ยเอ้ยดีแต่ว okay, ่าเจอซาเวียดทุกคนเอาปล่อยให้มันตายดีกว่าสลาวซาเวียขอหาที่มันมันแ่งบับมาที่คนเอาปล่อยให้มันตายเนี่ยแต่ว่าจังวานี่นางยิงเขาสิรอดบบอเขาก็เอาบับดูแต่ว่าสกิลโบมี่ทุกคนอ่เดี๋ยวเขาเอาบับก่อนแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็เรียบลอยทุกคนสำหรับนางยิงเขาต้องขอทูนทำแบาดีได้บนไอเข้าไปซอยเขาก็มาคอยอ่าดินเองเอ้มาคอยดินเกมแรกเองนะบอกยังไงเกมที่สองเออผมเป็นเกมแรกแับคนกลางที่ดียวเอ้ เดี๋ยวว่าเมียเพิ the the ่นก <gment al> ับขี่ไปกับจอนซันอีเดียทุกคนนัหรับงยูโดลาทุกคนเดี๋ยวมาดักจุดนก่อนมาเจอซาเบียอีตัวเก่าตัวเดิมทุกคนเขามาจังหวะนี้กดสกิลสองเข้าไปเดียบรอทุกคนสองบาทเดี๋ยวมาจังหวะนี้ฮูปเขามาทุกคนนักเก็บไปได้อีทุกคนนักแสดงยูโดลาทุกคนแต่ว่าจังหวะนี้ดิ้งเขามาทุกคนเขาจะเป็นดอกทอยออกมาก่อนเพราะดิ้งนี่แม่งแห้งเป็นแหงทุกคนได้เบลชิบซีไปแล้วทุกคนเดี๋ยวเราได้เบลชิบซาเบียทุกคนถ้าสูงนะเจ้าโบว์ไว้ทุกคนเออืมจำเดียยวเเลอา เออเดี๋ยวฝ่า,ฝาขั้นกนยินเออลิงลิงบนยินอือเดียวเดียวเดี๋ยว,ยวๆๆมันได้เจออ่าเข็มอาบยาผิดของกุชิออนแน่นอนทุกคนสลหรับอ่าลิงนี่เออเดียวมันสิฮูว่าอยาผิดมันเจ็บปวดสําไดทุกคนอ่าตอนนี้ก็สังเกตบางการตีคลิปตีบัฟนี่ก็หูซึกว่าดําเมดมันมาแห้งเป็นแห้งอะไรทุกคนเออเพราะว่าตัวคลิปปลาหน่อยหันท้าใส,าส่สกิวซองออกไปซองบาทก็แตกแล้ว เออเบิ่งคิมยานในการนี้โอ้โหดาเมจก็ถือว่าโอเคอยู่ได้ทุกคนนะพลังเบียดในการแห้งเป็นแห้งอยู่อ่าสำหรับเครื่องกะจัดไปทุกคนเนาะคือที่เ้าออกให้เบิ่งแหละแต่ว่ามาจังหวะนี้โอ้โหซาเบียเข้ามาทุกคนนะจัดเข้าไปสองบาทว่าจะได้จังหวะดียบลอยโอ้โหมันอยากเกินนะทุกคนเอาบอกเลยว,ว่าแห้งเพียนแต่ว่าจังหวะนี้ลิง ลิงจังหวันีีโอ้โหฮันจอเป็นองถอยออกมาก่อนทุกคนทหากว่าอยู่ในวงหลอกของเพื้นหนาจะเดียบลอยแน่นอนอ่าก็ถือว่าถอยออกมาก่อนทุกคนปล่อยให้เราหลอดไปก่อนทุกคนเ้เดี๋ยวขอฟาร์มเครื่องจำก่อนลิงนี่เขาจัดบาดเดียวนั้นแต่เขาเขามาจังหวันี่ลิงโอ้โหเป็นทีว่าเป็นทางซาเวียร์เก็บไปอีกคือเก่าทุกคนว่าสีได้คิวแล้วตะกี้ในโบได้เอ้าแต่ว่ามาจังหวันี่จอนซันว่าจะได้จอนซันจอนซันเดียวเดียวหมดแก่แขนจึงจะเป็นลาาจังหวันี่สกิลเขาไปเปิดสกิลสองออกจังหวันี่ได้หรือโบโอ้โห เป็นทางซาเวียคือเก่าที่เมาเก็บไปคือเก่าทุกคนบบท่านซาเวียร์ดีทุกคนซาเวียมันมานนะเดี๋ยวะโอ้เกีคดีโบใดทุกคนตองใดเอ็มแน่นอนทุกคนทั้งสลับเกียร์นีโบตองเสีย MVP ให้ไปมาจังบ้านอี่โอ้ทุกคนกำลังมาเจออ่าทางซาเวียทุกคนแต่ว่ามาเจอเมียของเราอยู่นี่โอ้เดี่ยวลอยเลยมาเจอเมียของเราอยู่ดลามาดักอยู่ป่าไฟฟ้าซอสกระป๋าเดี่ยวลอยโบใดเห็นยังเลยโอ้หนาเสียได้ทุกคนเขาบบเป็นยังทุกคนก็ถือว่า ตายไปแน่ทุกคนเกียร์สิม่วโป้ฮนะอ่าที่ว่าเกมซองฮาก็นหูซื้อว่าสีมือพัฒนาขึ้นลายทุกคนแต่หากว่าเขาลินไปตลอดนี่โอ้เป็นตำนานกูสิอ่อนแน่นอนทุกคนเอ้ยหยอกหยอกอ่าจังหวะนี้กัเวิวสิบห้าเลยทุกคนจังหวะเครื่องเข้าเกือบจะจ้ำแล้วทุกคนยังสินหนึ่งกันนะจะจ้ำแล้วจังหวะนี้ทุกคนเดียวอ่ามาลองคล้องกันก่อนทุกคนแว่าดัเมทมันสีแห้งซะแล้วทุกคนสลับเครื่องที่เข้าออกนี่กัค่อนข้างที่แบบบ๊บเป็นโดยทุกคนสลับเครื่องเบียดแต่ว่ากั โอเคพอใส่ได้อยู่เดี๋ยวมาดักอยู่นี่จังหวะนี้ที่คนตองมาเบิรน์นใงจานซาเวียที่คนสิมาทางนี่ดูบอลที่คนนี่ปอกไม้ก็ฮาคือซาเวียอย่างเดียวจังหวะนี้ซาเวียว่าจะได้เอาเข็มอาบยาพิษดูบอลจังหวะนี้กดอันตีเข้าไปเออโบ้ยอันตีกดสกิลเข้าไปใส่คลิปลจังหวะนี้เปิดอันตีใส่เหล้าโอ้โหเดียบหลอยเลยเป็นอันตีอันตีนี่มันกับม,มันติดปากนะเพราะว่าเขาลินออดดัดลายสกิลสามันเป็นอันตีนะที่จริงแล้วคุณเชอรออดมันเป็นกับโบ้นอันตีซะมันเป็นสกิลหนึ่งสกิลสอง ง่ายแต่ว่ามาจังหวะนี้ก็มาเจอลิงเห็ดเท่าอ,อีกคือเก่าทุกคนลิงแหงเป็นแห่งอะไรทุกคนงอมาว่าันแหงมันเห็ดเท่าแบบอนนนเดียวเดียวเดียวปากว้ก่อนเดียวจะมาแกะแขนมันเออเดียวเอาเข็มอาบยาฟีดมาแทงตูดมันแต่ว่ามาเบิงจังหวะดนี้ทางอาซีซีกับสีเก็บหลอดไปทางซาเวียทุกคนไปทางซาเวียอย่าง,งว่าสีมาเก็บหลอดกับซาเวียแต่สุดท้ายแวก็เก็บหลอดมาได้ จังมานี่หลอดเท่าคืนไปแล้วแต่คนนั้นลิงเขากัเอ่อเคลียร์หลอดเทาเออบมันลิงเขาลิงไฟก้อนหครับโอ้โหแห่งเป็นแหง่งแต่คนสลาคุชิอ่อนตะก,กี้นี่เปิดสกิลใส่คลิปเดี่ยวลอยบาดเดียแตกเลยเดียวเดียวจังหวะนี้คอมาจัดกับจอนซันก่อนได้หรือบอจังหวะนี้จอนซันคอได้บอคิวนี่โอ้โหไปทางซาเวียร์ที่ว่าเก็บไปอกีกคือเก่าแต่คนนั้นเก็บนี่นาจะเป็นซาเวียร์ที่ว่าไดเอ็มวีพีไปเนาะแต่คนเนาะอืมนาจะไดเอ็มวีพีไปแต่ว่าเทาไดซิฟคิวป่นี่ บโมโหสิได้ลิบบ่ทุกคนอาก็ต้องมารอติดตามเบิ่งทุกคนเนาะเกียบ่ทันจบเดี๋ยวฟ่านนับศุภทหารเออมันอืมสามารถเปลี่ยนแปลงได้เอ,าอาา้าเข้ามาจังหวะนี้มาจัดก็เราอยู่ในป้อมเลยทุกคนโอ้โหมันจะเกิดนะนะนี่เออเหมือนโหดนะครับแต่ว่าสุดท้ายเลยก็บ่รอดคือเกีาทุกคนโดนไฟฟ้าสอดตายเออแสบแข็งก็บ่อยู่ทุกคนอืมตอนนี้เครื่องเฮาก็จําไปเทียมหอยเดียวเอ๊แต่ว่ามาจังหวะนี้ทุกคนมาเจอ ลิงทุกคนลิงจัำวะนีว่าจะได้ลิงขออาเข็มอาจจะฟิตเข้าไปดินบ่อจำวะนีโอ้โหลิงบ่อใดเห็นยังเลยทุกคนน่าสังเกตบางจัำวะนีทุกคนโอ้โหกดสกิลหนึ่งเข้าไปเปิดสกิลสองก็ตายเลยทุกคนมันแห้งเป็นแห้งอ่ะดีทุกคนเนาะโอ้โหมันใหญ่เกินอ่ะดีทุกคนสหรับเครื่องกะโอเคขันมักกะไพ่ที่ฟาดินกดสิอ่อนกะเอาไปใส่บิังอืไพ่บ่มากกะโอเคบวต้องเอาไปใส่เด้อบวต้องมาวานนั่นนั่นนี่อีกบ่มากคนสี่เหลี่ยมหมักเอาไปใส่บ่มากก็บอไปใส่นะแบบสบายสบายสบายใจไพ่สบายใจมันซะ อ่าตอนนี้ได้12คิวมาเลยทุกคนท่าเกมที่สองผมซื้อว่าพัฒนาขึ้นมาหลายทุกคนอืมหัซื้อว่าการวางสกิลนี่ก็โอเคอยู่มะจะวานี่ทีมเฮาน่าจะโจไปเลยหรือบ่ทุกคนเนาะน่าจะโจไปได้ทุกคนสหรับเกมนี้อ่าแต่ว่าเฮาก็เคลียร์คิปเข้าไปอยู่จะว่าออดัตเข้าไปจังหวะนี้ทุกคนเดียวไปซอยออดัตก่อนทุกคนจังหวะนี้ว่าจะได้รอสกิล2เข้ามาจังหวะนี้กดเข้าไปทุกคนว่าสื้อสกิล1บ่ทันทุกคนแต่ว่าจังหวะนี้ว่าจะได้ทุกคนโอ้โหกดแส่แข่งก่อนทุกคนยอยตไปแ่ว่าสุดทท้้าายแลวีมเฮก็ เรียบร้อยทุกคนเนาะตีปอมชนะไปทุกคนเกมนี้โอ้โหกับฮูซึกแบบเกมสองนี่กับพัฒนาขึ้นจากสเปอร์เ็นต์เป็นอ่าห้ซจ้ะเกมนี้ให้5้สิบำหรับซีมือกันเองกูซิออนอ่าสำหรับ MVP ก็เป็นทางอ่าซาเวียคือเก่าทุกคนโอ้ยเนาะได้12คิวบัได้แต่ว่า11คิวได้ทุกคนอืมเพราะว่าเขาใต้ลายกว่าเลยก็อืมเตามหันแหละสำหรับแต้มเขาก็คือเก่าจุดศูนย์ทุกคนแต่ว่าสำหรับแต้มของ ซาเวียเก่าจุดสี่นะ่เองทุกคนเอ้าสำหรับคลิปนี้ทุกคนน่าไปบายทุกคนมาพอกันในคลิปหน่าว่าสีจัดอีพีสองหรือบอหรือว่าสิดินตัวละครตัวใดแต่ว่าสู้นี่เอฟซีขอมาลลยเห็นทุกคนเดีวยวม,มันจัดใหด้ทุกคนสหรับสู้